วันนี้อาสาสมัครพามาเยี่ยมบ้านผู้ป่วยแถวเจริญนครข้างคลองต้นไทรค่ะ ซึ่งอยู่ในบ้านเก่าที่ทรุดโทรมมากๆเลยค่ะ
ไหน
แล้วฐานะก็ยากลำบากมากด้วย
เป็นอะไรเอ่ย
แล้วแขนขาอ่อนแรงข้างไหนคะเนี่ย
ครั้งนี้ค่ะแขนใช้ไม่ได้
ข้างขวา อ๋อ มือก็ต้องกำอยู่อย่างนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
คือแบได้ไหมคะ พอทำได้ไหม อืม
ไม่ใช่
ค่ะ แล้วเห็นมีแผลที่ขาด้วยเนี่ย นี่คือเป็นอะไรเหรอคะ
ตัวแมงป่องเลื่อยกัดไม่รู้ค่ะกี่ปีแล้วมันจะทราบค่ะ
เดี๋ยวขอโทษนะคะขอดูหน่อยนะ โอ้ย เป็นเยอะจังเลยอ่ะ
เป็นไงไม่กัดมากเลย ตั้งแต่หัวเข่าไอ้นั่งตั้งแต่นั่งมาถึงนี่
ค่ะ
ตอนนี้นี่เดินได้นะคะพอรักษาหาย
ค่ะ
แล้วก็มาเป็นไอ้กล้ามเนื้อเลยค่ะเดินไม่ได้เลย
ประมาณว่าหลังจากที่โดนตัวแมลงอะไรไม่รู้กัดเนี่ย ก็เลยเริ่มเป็นแขนขาอ่อนแรงเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้หรือว่าอาจจะเป็นสาเหตุตรงนั้นก็ได้นะเนี่ย
ใช่
แล้วเนี่ยเป็นมานานหรือยังคะ
เกือบ10 ปีแล้วค่ะ
อืม
7-8 ปีอะ
แล้วตอนนี้นี่ใครเป็นคนดูแลป้าขวัญล่ะคะ
ลูกชายอะ
อ๋อมีลูกชายคนเดียวเหรอคะ
มีคนเดียว
ยังมีความเจ็บปวดอะไรตรงไหนในร่างกายไหมคะ
ก็มีบางทีเยี่ยวค่ะมันเป็นไอ้เนี่ยเขาเรียกว่ากระเพาะหรือ
ค่ะ
ติดเชื้ออะไรไม่ทราบค่ะ
โอ้
ก็ไปหาหมอทุกเดือน
ค่ะ มันยังมีกระเพาะติดเชื้อด้วยเหรอ
ค่ะ
อือหือ อืม
นี่ถุงเยี่ยวอยู่นี่ค่ะ
ค่ะ อ้าวแต่เห็นมีใส่แพมเพิร์สอยู่ด้วยก็คือ
ก็ใส่ด้วยแล้วก็ใส่
ค่ะ
ใส่แพมเพิร์สด้วยต้องใส่ค่ะ
ค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็เดินไม่ได้แล้ว
เดินไม่ได้แล้วแล้วก็ลงล่างไม่ได้นอกจากว่าเดือนละครั้งลูกชายอุ้มหาหมอ
อืม ค่ะ
ลูกชายเขาทำเงินเดือนพี่ตังค่ะ
โอ้ย
เงินเดือนน้อย
คุณพ่อไปไหนล่ะคะ
เสียลูกนานแล้วค่ะ
อ๋อ อ๋อก็เข้าใจค่ะ เข้าใจ
เขาทำเงินเดือนแค่ 12,000เอง เงินเดือนก็ไม่พอ
ค่ะ เข้าใจค่ะ แต่ว่าตอนนี้ค่าใช้จ่ายก็ ไม่น่าจะไม่เพียงพอ
เนี่ยบ้านช่องก็จะพัง เขายังไม่รู้ทำไง
อืม อืม ใช่เพราะเห็นเข้ามาก็ บ้าน มีสิทธิ์ที่จะทรุดเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
อืม คือเมย์เนี่ยเป็นตัวแทนจากกลุ่มเมตตาบารมีอะค่ะป้าขวัญ
ค่ะ
วันนี้เนี่ยหนูตั้งใจจะมามอบเงินช่วยเหลือให้นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้เมย์ให้เลยนะวันนี้จะเป็น
ค่ะ
เงินจากทางกลุ่มนะคะ
ค่ะ
ของเราเนี่ยจะมอบช่วยเหลือให้ป้าขวัญนะคะจำนวน 6,000 นะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นจำนวนที่ป้าขวัญสามารถรับไว้ได้เลยนะคะ
ค่ะ
สู้ๆนะคะป้าขวัญยังดีนะคะที่มีลูกชายเนี่ยคอยช่วยดูแลด้วย
ก็ดีเขาเช็ดตรงเช็ดตัวอาบน้ำให้แต่บางทีเราก็สงสารเขาเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ว่าเขาจะไหวเหรอวันหนึ่งถ้าเกิดเขาไม่สบายขึ้นมา
อืม
ถ้าเขาไม่สบายก็ ทำอะไรไม่ได้ ก็อยากให้มีอะไรทุกอย่าง เพื่อลูก ตัวเองจะตายก็ตายไปเลย
โอ้ย ไม่พูดอย่างนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านแทนป้าขวัญด้วยนะคะ อนุโมทนาบุญด้วยค่ะ